ครับก็กราบสวัสดีครับพบกับผมครับแอดมินเพจ PES Thailand Club ครับวันนี้ผมก็จะมาบอกกิจกรรมนะครับ ก็คือกิจกรรมวันที่ ยี่สิบห้า นะครับสำหรับที่จะเข้ามานะครับอัปเดตเรียบร้อยครับยืนยันครับผม สำหรับ POTW แล้วก็ ยูฟ่า Champions League นะครับที่เข้ามานะครับ ก็ไปดูในส่วนของ POTW ก่อนนะครับ ผู้เล่น Play of the Week นะครับที่เล่นโดดเด่นประจำสัปดาห์นะครับ ก็ยืนยันมาเรียบร้อยครับผมสำหรับตลาดมืดนะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า นี้ที่จะเข้ามานะครับผม จะมีหน้าตาการ์ดเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยครับ นี่ก็เป็นหน้าตากิจกรรมคร่าวๆนะครับ สำหรับตัวที่เข้ามามีผู้เล่นที่โดดเด่นนะครับ มากมายครับผมใน สัปดาห์นี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการ์ดเลเวลหนึ่งนะครับผมที่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับการ์ดเลเวลหนึ่งนะครับสำหรับ POTW นะครับผมผู้เล่น Play of the Week นะครับยืนยันมาเรียบร้อยครับผม แล้วก็จะมีนี่ครับก็เป็นการ์ดเลเวล max นะครับผู้เล่นที่โดดเด่น สอง ตัวนะครับผมที่เลเวล stat สูงมากๆเลยก็คือคาริมเบนเซม่าแล้วก็โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับ แล้วก็ไปดูยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับของประจำสัปดาห์นี้นะครับที่เข้ามานะครับ ก็ยืนยันเหมือนกันครับเรียบร้อยครับผม confirm มาเรียบร้อยครับ ก็มีผู้เล่นที่โดดเด่นมากมายนะครับผมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูการ์ดเลเวลหนึ่งกันก่อนนะครับผม นี่ครับผมหน้าตาของ การ์ดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็มีหน้าตาประมาณนี้เลยครับ นี่ก็เป็นเลเวล max นะครับผมผู้เล่นที่โดดเด่นก็มีอยู่สองตัวครับ stat ที่ สูงสุดนะครับก็คือเควินบอยแล้วก็สกิโอลามอสนะครับ เราก็ต้องไปรอลุ้นกันก่อนนะครับผมสัปดาห์นี้แล้วก็มีกิจกรรม Login Camping นะครับคือแจกเจ้าหนู KUBO นะครับที่เป็น partner ให้กับของ konami นะครับ eFootball สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งได้เซ็นสัญญาไปเรียบร้อยแล้วครับผมเป็น partner เรียบร้อยครับสำหรับเจ้าหนู KUBO นะครับ จะมีการแจกในวันที่ ยี่สิบห้า เหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นตัวบอลทองนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูค่าเลเวลหนึ่งแล้วก็เลเวล max นะครับผม สำหรับเจ้าหนู KUBO นะครับ นี่นะครับการ์ดหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการแจกนะครับ ของเจ้าหนู KUBO ครับ ครับผมก็เหมือนเดิมครับถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ